สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับทางช่องทาง YouTube กันด้วยนะครับวันนี้วิเคราะห์บอลประจำวันอังคารที่ หก กุมภาพันธ์นะครับพบกับผมอีกแล้วนะครับทีเด็ดทอมมี่นะครับก่อนที่จะไปฟังบทวิเคราะห์ดีๆนะครับผมขอสรุปผลงานภายในกลุ่ม วี ไอ พี เมื่อคืนนั้นก่อนนะครับที่ผมให้ไว้นะครับเมื่อคืนนะครับผมให้ไว้เป็นบอลเต็งสองบินนะครับบินแรกนะครับเป็นคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านเจอกับเวสต์แฮมนะครับคู่นี้ผมให้แนวทางไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในราคาหนึ่งลูกนะครับผลประกอบการคู่นี้นะครับเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเอาชนะไปได้สามประตูต่อศูนย์นะครับบินนี้กินเต็มหวานเจี๊ยบนะครับส่วนอีกหนึ่งบินนะครับเป็นคู่ระหว่างไลซิกนะครับเปิดบ้านเจอกับยูนิโอเบอร์ลินนะครับคู่นี้ให้แนวทางไปที่เจ้าบ้านไลซิกนะครับในราคา หนึ่งขีด หนึ่งจุดห้า นะครับผลประกอบการคู่นี้นะครับไลซิกนะครับเอาชนะไปได้พอดีคำนะครับสองประตูต่อศูนย์นะครับบินนี้กินเต็มหวานเจี๊ยบนะครับสรุปแล้วนะครับบิน วี ไอ พี ที่ให้ไว้ในกลุ่มนะครับสองบินนะครับยังทำกำไรให้พี่ๆภายในกลุ่มกันอย่างต่อเนื่องนะครับเข้าเป้ากันทุกวันนะครับสำหรับพี่ๆสายบอลสดภายในกลุ่มของผมนะครับผมยังพาพี่ๆรันกันต่อเนื่องนะครับพาพี่ๆบวกจุกๆกันทุกวันนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอยากมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับผมยังมีกิจกรรมในเดือนกุมภาพันธ์นะครับคือแจก iPhone สิบห้า Pro Max ไปฟรีๆสิบสี่ เครื่องนะครับเพียงแค่พี่ๆทำตามเงื่อนไขนะครับสมัครมาเป็นสมาชิกกับเราแค่หนึ่งใบแดงเท่านั้นนะครับพวกพี่นะครับก็จะได้ลุ้นรับ iPhone สิบห้า Pro Max ไปใช้กันฟรีๆนะครับและผมยังมีกิจกรรมประกันบินภายในกลุ่มนะครับและกิจกรรมต่างๆอีกมากมายนะครับเพียงแค่พี่ๆนะครับแอดไลน์ แอท แอล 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 เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับหรือว่าตอง L ตองเจ็ดนะครับหรือสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอนะครับหรือพี่ๆท่านใดนะครับที่แอดไม่เป็นนะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับผมขอย้ำอีกหนึ่งรอบนะครับพี่ๆท่านใดนะครับที่เข้ามาภายในกลุ่มผมแล้วนะครับจะไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยสักบาทนะครับแถมพี่ๆจะได้ตัวเน้นตัว V นะครับบอลชุดโครงการไปฟรีๆนะครับแถมผมนะครับยังรันบอลสดให้พี่ๆตลอดทั้งวันอีกด้วยนะครับผมขอรับประกันนะครับว่าพี่ๆจะได้กันมากกว่าเสียอย่างแน่นอนนะครับมาเริ่มวิเคราะห์กันเลยนะครับวันนี้คัดมาให้พี่ๆสามคู่เน้นๆนะครับมาเริ่มกันที่คู่แรกนะเป็นศึกบอลถ้วย เดเอฟเบ โพคาลนะครับเป็นคู่ระหว่างไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับเปิดบ้านเจอกับสตุ๊ตการ์ตนะครับคู่นี้จะลงเตะกันในเวลาตีสองสี่สิบห้านะครับสำหรับคู่นี้นะครับเป็นตัวเต็ง วี ไอ พี ภายในกลุ่มของผมนะครับผมยังเปิดให้พี่ๆทายผลสกอร์กันเข้ามาในใต้คอมเมนต์นะครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่ทายถูกนะครับแอดไลน์ แอท แอล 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 เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับเข้ามารับของรางวัลฟรีๆกันได้เลยนะครับอย่าลืมใส่แอดกันด้วยนะครับมาดูที่ตารางคะแนนของทั้งสองทีมนะครับเจ้าบ้านไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับแข่งไป ยี่สิบ นัดนะครับชนะ สิบหก เสมอ สี่ นะครับแต้มมี ห้าสิบสอง แต้มอยู่อันดับที่หนึ่งนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนสตุ๊ตการ์ตนะครับแข่งไป ยี่สิบ นัดนะครับชนะ สิบสาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หก นะครับแต้มมี สี่สิบ แต้มอยู่อันดับที่สามนะครับส่วนผลงานการพบกันใน ห้า นัดหลังสุดนะครับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับเอาชนะสตุ๊ตการ์ตไปได้ สาม นัดนะครับเสมอกันไป สอง นัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นออกไปเยือนสตุ๊ตการ์ตนะครับเสมอกันไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนแฮนดิแคปห้า นัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับทำเงินจากสตุ๊ตการ์ตไปได้ถึง สาม นัดนะครับเสียไป หนึ่ง นัดเจ๊าไป หนึ่ง นัดนะครับจบเกมสูงไป สอง จบเกมต่ำไป สาม นะครับ มาดูที่ผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับไปเริ่มที่เจ้าบ้านไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับห้านัดหลังสุดชนะสี่เสมอหนึ่งนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับออกไปเยือนดาร์มสตัดท์นะครับเอาชนะดาร์มสตัดท์ได้สองประตูศูนย์นะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับทำเงินไปสามนัดเสียไปหนึ่งนัดเจ๊าไปหนึ่งนัดนะครับจบเกมสูงไปสองจบเกมต่ำไปสามนะครับมาดูที่สถิติการลงเล่นในบ้านของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นกันบ้างนะครับห้านัดหลังสุดชนะสี่เสมอหนึ่งนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านเจอกับโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคนะครับเสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดที่ลงเล่นในบ้านของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับทำเงินไปสี่นัดเสียไปหนึ่งนัดนะครับจบเกมสูงไปสามจบเกมต่ำไปหนึ่งจบเกมเจ๊าไปหนึ่งนะครับมาดูที่ผลการแข่งขันของฝั่งทีมเยือนสตุ๊ตการ์ตกันบ้างนะครับห้านัดหลังสุดชนะสามแพ้สองนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับสตุ๊ตการ์ตนะครับออกไปเยือนไฟบวกนะครับเอาชนะไฟบวกได้สามประตูหนึ่งนะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดของสตุ๊ตการ์ตนะครับทำเงินไปสามนัดเสียไปสองนัดนะครับจบเกมสูงไปสี่จบเกมต่ำไปหนึ่งนะครับมาดูที่สถิติการออกไปเยือนคู่แข่งของสตุ๊ตการ์ตกันบ้างนะครับห้านัดหลังสุดชนะสองแพ้สามนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับสตุ๊ตการ์ตนะครับออกไปเยือนไฟบวกนะครับเอาชนะไฟบวกได้สามประตูหนึ่งนะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดที่ออกไปเยือนคู่แข่งของสตุ๊ตการ์ตนะครับทำเงินไปสองนัดเสียไปสามนัดนะครับจบเกมสูงไปสามจบเกมต่ำไปสองนะครับส่วนแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังนะครับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับลงเล่นในบ้านด้วยเรทราคา ศูนย์จุดห้าหนึ่ง นะครับผ่านได้หนึ่งครั้งเสียไปสี่ครั้งนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนสตุ๊ตการ์ตนะครับออกไปเยือนด้วยเรทราคานี้นะครับผ่านได้สองครั้งเสียไปสามครั้งนะครับสูงต่ำกำแพงนะครับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับลงเล่นในบ้านด้วยเรทราคาสามลูกนะครับจบเกมสูงไปสองจบเกมเจ๊าไปสามนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนสตุ๊ตการ์ตนะครับออกไปเยือนด้วยเรทราคานี้นะครับจบเกมสูงไปหนึ่งจบเกมต่ำไปสองจบเกมเจ๊าไปสองนะครับส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้ก่อนไหลราคาบนนะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับเป็นฝ่ายต่อ ศูนย์จุดห้าหนึ่ง นะครับสูงต่ำกำแพงเปิดมาให้สามลูกนะครับส่วนราคา หนึ่ง เอ็กซ์ สอง นะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านมีโอกาสชนะจ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดหกสี่ เท่านะครับเปิดมาให้ทีมเยือนนะครับมีโอกาสชนะจ่ายอยู่ที่ สามจุดหนึ่งเก้า เท่านะครับส่วนคาดการณ์สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของเจ้าบ้านไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับที่จะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับโกใช้เป็นมาเตโควานะครับส่วนสามแบ็กโฟใช้เป็นโยซิฟสตานิซิตนะครับโยนาธานตานะครับเอ็งมองตัฟโซบานะครับส่วนสี่กองกลางใช้เป็นนาธานเทลล่านะครับโรเบิร์ตอารูดิกนะครับกรานิตชาก้านะครับอาเล็กกิมันโดนะครับส่วนสองกลางรุกใช้เป็นอาดัมฮาโรเชกนะครับโยนัสฮอปมันนะครับส่วนกองหน้าตัวเป้าใช้เป็นแพทริกชิกนะครับส่วนคาดการณ์สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของฝั่งทีมเยือนสตุ๊ตการ์ตนะครับที่จะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับโกใช้เป็นอเล็กซานเดอร์นูเบลนะครับส่วนสามแบ็กโฟใช้เป็นสเตอร์จิอูนะครับอันโตนีอูนนะครับวันเดมาอัลตอนนะครับส่วนสี่กองกลางนะครับใช้เป็นฟาโกนัมนะครับอาคาดาคาราซอนะครับอันเจโร สติลเลอร์นะครับแมสซิเลียนมิดเดิลสัตนะครับส่วนสองกลางรุกนะครับใช้เป็นเอนโซมินโยนะครับกับคิดฟูริกนะครับส่วนกองหน้าตัวเป้าใช้เป็นแดนิสอุนดาฟนะครับคาดการณ์ของคู่นี้นะครับสนุกแน่นอนนะครับสำหรับคู่นี้นะเพราะเป็นการเจอกันของสองทีมนะครับที่อยู่บนลีกสูงสุดเหมือนกันนะครับแถมผลงานนะครับกำลังเข้าฝักไม่แพ้กันเลยนะครับแต่สุดท้ายแล้วนับนัดนี้ยกให้เป็นเลเวอร์คูเซ่นนะครับมีลุ้นเข้าวินมากกว่านะครับเนื่องจากนะครับมีผลงานนะครับและความสม่ำเสมอที่ดีกว่าเยอะมากๆนะครับแถมได้เปรียบนะครับจากการลงเล่นในบ้านนะครับที่ฤดูกาลนี้นะครับทำผลงานได้ยอดเยี่ยมอีกด้วยนะครับมองดูแล้วเกมนี้นะครับเลเวอร์คูเซ่นเจ้าบ้านนะครับจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับขณะที่ฝั่งทีมเยือนอย่างสตุ๊ตการ์ตนะครับผลงานก็ดูดีเช่นกันนะครับแต่ยังว่านะครับออกไปเยือนทีมเบอร์หนึ่งของลีกในตอนนี้นะครับแม้จะเป็นบอลถ้วยก็ตามนะครับแต่สุดท้ายนะครับก็ตกเป็นรองอยู่ดีนะครับส่วนทัศนะสุดท้ายนะครับผมจะไปในทิศทางไหนนะครับราคาไหนสวยค่าน้ำไหนเจ๋งนะครับให้พี่ๆไปตามต่อกันใน ไลน์ แอด แอล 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 เจ็ด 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 นะครับผมยังมีบอลเต็งบอลสเต็ปให้พี่ๆอีกเพียบนะครับอย่าลืมใส่แอดกันด้วยนะครับคู่ต่อไปนะครับเป็นศึกโกปาเดลเรนะครับเป็นคู่ระหว่างมายอร์ก้านะครับเปิดบ้านเจอกับเรอัลโซเซดัดนะครับคู่นี้จะลงเตะกันในเวลาตีสามนะครับมาดูที่ตารางคะแนนของสองทีมกันก่อนนะครับมาเริ่มที่เจ้าบ้านมายอร์ก้านะครับแข่งไป ยี่สิบสาม นัดนะครับชนะ สาม เสมอ สิบเอ็ด แพ้ เก้า นะครับแต้มมี ยี่สิบ แต้มอยู่อันดับที่ สิบหก นะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยเรอัลโซเซดัดนะครับแข่งไปแล้ว ยี่สิบสาม นัดนะครับชนะ เก้า เสมอ สิบ แพ้ สี่ นะครับแต้มมี สามสิบเจ็ด แต้มอยู่อันดับที่ หก นะครับส่วนผลงานการพบกันใน ห้า นัดหลังสุดนะครับมายอร์ก้านะครับไม่เคยเอาชนะเรอัลโซเซดัดได้เลยนะครับเสมอไป หนึ่ง นัดนะครับแพ้กับเรอัลโซเซดัดไปถึง สี่ นัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันในบอลลีกนะครับมายอร์ก้าออกไปเยือนเรอัลโซเซดัดนะครับแพ้กับเรอัลโซเซดัดไป หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับมายอร์ก้านะครับทำเงินจากเรอัลโซเซดัดไปได้แค่หนึ่งนัดนะครับเสียไปสองนัดเจ๊าไปสองนัดนะครับจบเกมต่ำไปสี่จบเกมเจ๊าไปหนึ่งนะครับมาดูที่ผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับเริ่มที่เจ้าบ้านมายอร์ก้านะครับห้านัดหลังสุดชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองนะครับโดยที่นัดล่าสุดในบอลลีกนะครับมายอร์ก้านะครับออกไปเยือนแอตเลติกบิลเบานะครับแพ้กับแอตเลติกบิลเบาไปสี่ประตูต่อศูนย์นะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดของมายอร์ก้านะครับทำเงินไปสองนัดเสียไปสองนัดเจ๊าไปหนึ่งนัดนะครับจบเกมสูงไปสองจบเกมต่ำไปสามนะครับมาดูที่สถิติการลงเล่นในบ้านของมายอร์ก้ากันบ้างนะครับห้านัดหลังสุดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับมายอร์ก้านะครับเปิดบ้านเจอกับเรอัลเบติสนะครับแพ้กับเรอัลเบติสไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดที่ลงเล่นในบ้านของมายอร์ก้านะครับทำเงินไปสามนัดเสียไปสองนัดนะครับจบเกมสูงไปสองจบเกมต่ำไปสองจบเกมเจ๊าไปหนึ่งนะครับมาดูที่ผลการแข่งขันของฝั่งทีมเยือนเรอัลโซเซดัดกันบ้างนะครับห้านัดหลังสุดชนะสามเสมอสองนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับเรอัลโซเซดัดนะครับออกไปเยือนคิโรนานะครับเสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดของเรอัลโซเซดัดนะครับทำเงินไปสี่นัดเสียไปหนึ่งนัดนะครับจบเกมสูงไปหนึ่งจบเกมต่ำไปสามจบเกมเจ๊าไปหนึ่งนะครับ มาดูที่สถิติการออกไปเยือนคู่แข่งของเรอัลโซเซดัดกันบ้างนะครับ ห้า นัดหลังสุดชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง นะครับ โดยที่นัดล่าสุดออกไปเยือนคิโรนานะครับ เสมอกันไป ศูนย์ ประตูต่อศูนย์นะครับ ส่วนแฮนดิแคป ห้า นัดหลังสุดที่ออกไปเยือนคู่แข่งของเรอัลโซเซดัดนะครับทำเงินไป สี่ นัดเสียไป หนึ่ง นัดนะครับ จบเกมสูงไป สอง จบเกมต่ำไป สอง จบเกมเจ๊าไป หนึ่ง นะครับส่วนแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังนะครับ มายอร์ก้านะครับ ลงเล่นในบ้านด้วยเรทราคา ศูนย์ ศูนย์จุดห้า นะครับ ผ่านได้ สี่ ครั้งเสียไป หนึ่ง ครั้งนะครับ ส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนเรอัลโซเซดาดนะครับ ออกไปเยือนด้วยเรทราคานี้นะครับ ผ่านได้ สาม ครั้งเสียไป สอง ครั้งนะครับ สูงต่ำกำแพงนะครับ มายอร์ก้านะครับ ลงเล่นในบ้านด้วยเรทราคา สอง ลูกนะครับ จบเกมสูงไป หนึ่ง จบเกมต่ำไป สาม จบเกมเจ๊าไป หนึ่ง นะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนเรอัลโซเซดาดนะครับ ออกไปเยือนด้วยเรทราคานี้นะครับ จบเกมต่ำไป สอง จบเกมเจ๊าไป สาม นะครับส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้ก่อนไหลราคาบนนะครับ เปิดมาให้ทีมเยือนเรอัลโซเซดาดนะครับ เป็นฝ่ายต่อ ศูนย์ ศูนย์จุดห้า นะครับ สูงต่ำกำแพงเปิดมาให้ สอง ลูกนะครับ ส่วนราคาใน เอ็กซ์ สอง นะครับ เปิดมาให้เจ้าบ้านมีโอกาสชนะจ่ายอยู่ที่ สามจุดสองห้า เท่านะครับ เปิดมาให้ทีมเยือนนะครับ มีโอกาสชนะจ่ายอยู่ที่ สองจุดสามหนึ่ง เท่านะครับส่วนคาดการณ์ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของเจ้าบ้านมายอร์ก้านะครับ ที่จะมาในระบบ สามห้าสอง นะครับ โกใช้เป็นโดมินิกกรีฟนะครับ ส่วน สาม แบ็กโฟใช้เป็นโจวานนี่กอนซาเลสนะครับ มาตินวาเยนนะครับ อันโตนิโอไรโยนะครับ ส่วน ห้า กองกลางนะครับ ใช้เป็นโคเซ่โกเปนเต้นะครับ ซามูคอต้านะครับ อันโตนิโอซานเชสนะครับ โอมามาการเรสนะครับ แดนนี่โรลิเกสนะครับ ส่วน สอง กองหน้านะครับ ใช้เป็นอัพตันปราดนะครับ กับไคลาลินนะครับส่วนคาดการณ์ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของฝั่งทีมเยเรอัลโซเซดัดนะครับ ที่จะมาในระบบ สี่สามสาม นะครับ โกใช้เป็นอเล็กเลมิโลนะครับ ส่วน สี่ แบ็กโฟใช้เป็นคอนคารามบูรูนะครับ โรบินเลอร์นามองนะครับ อีกอร์ซูเบลดีอาร์นะครับ คาบีการันนะครับ ส่วน สาม กองกลางใช้เป็นบราอิตเมนเดสนะครับ มาตินซูบีเบนดี้นะครับ มิเกลเมเรโนนะครับ ส่วน สาม กองหน้านะครับ ใช้เป็นมิเกลโอยาซาเบลนะครับ อังเดซิวานะครับ อังเดซาราเนเซียนะครับมาฟังทัศนะของคู่นี้นะครับ มายอร์ก้าฟอร์มตกนะครับ เมาหมัดนะ แพ้ติดต่อกันมา สอง เกมติดแบบยิงใครไม่ได้เลยนะครับ แถมเสียประตูไป ห้า ประตูนะครับ แต่ภาพรวมในถิ่นนะเป็นจุดขายนะครับ โดยพลาดท่าพ่ายไปแค่นัดเดียวตลอด สิบสอง แมตช์หลังสุดนะครับ และชนะได้ถึง สี่ นัดนะครับ ส่วนเรอัลโซเซดาดนะครับ ก็ผลงานแข็งแกร่งต่อเนื่องนะครับ กับสถิติพ่ายหนเดียวนับจาก สิบแปด แมตช์นะครับล่าสุดรวมทุกรายการนะครับ อีกทั้งเข้าวินถึง สาม ใน สี่ ทริปหลังนะครับ ยิงได้ ห้า ประตูเสียแค่ลูกเดียวเท่านั้นนะครับ ดังนั้นนะครับ แม้ว่าเจ้าถิ่นนะครับ มีดีตรงเกมเหย้านะครับ ทว่าทีมเยือนนับสม่ำเสมอกว่านะครับ ประกอบกับยกพลชนะมายอร์ก้าถึงสังเวียนแห่งนี้ได้ สอง ใน สาม นัดหลังสุดนะครับ ดังนั้นนะครับ ราคาปอปอนะครับ วางบอลต่อดีกว่านะครับ ผมขอฟันธงนะครับ ให้เรอัลโซเซดัดนะครับ บุกชนะที่ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับคู่สุดท้ายนะครับ ไปลุยกันที่ศึก เอฟ เอ คัพนะครับ เป็นคู่ระหว่างเซาแธมป์ตันนะครับ เปิดบ้านเจอกับวัตฟอร์ดนะครับ คู่นี้จะลงเตะกันในเวลาตีสอง สี่สิบห้า นะครับมาดูที่ตารางคะแนนของสองทีมกันก่อนนะครับมาเริ่มที่เจ้าบ้านเซาแฮมป์ตันนะครับแข่งไปแล้วยี่สิบเก้านัดนะครับชนะสิบแปดเสมอเจ็ดแพ้สี่นะครับแต้มมีหกสิบเอ็ดแต้มอยู่อันดับที่สองนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนวัตฟอร์ดนะครับแข่งไปแล้วสามสิบนัดนะครับชนะสิบเสมอสิบเอ็ดแพ้เก้านะครับแต้มมีสี่สิบเอ็ดแต้มอยู่อันดับที่สิบเอ็ดนะครับส่วนผลงานการพบกันในห้านัดหลังสุดนะครับเซาแฮมป์ตันนะครับเอาชนะวัตฟอร์ดไปได้หนึ่งนัดเสมอไปสามนัดแพ้ให้กับวัตฟอร์ดไปหนึ่งนัดนะครับโดยที่นัดล่าสุดที่ทั้งคู่เจอกันนะครับในศึก เอฟ เอ คัพนะครับเซาแฮมป์ตันออกไปเยือนวัตฟอร์ดนะครับเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนแฮนดิแคปนะครับที่ทั้งคู่เจอกันนะครับเซาแฮมป์ตันนะครับทำเงินจากวัตฟอร์ดไปได้หนึ่งนัดเสียไปสามนัดนะครับจบเกมสูงไปหนึ่งจบเกมต่ำไปสามนะครับมาดูที่ผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับไปเริ่มที่เจ้าบ้านเซาแฮมป์ตันนะครับห้านัดหลังสุดชนะสี่เสมอหนึ่งนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับเซาแฮมป์ตันนะครับออกไปเยือนรอตเทอร์แฮมยูไนเต็ดนะครับเอาชนะรอตเทอร์แฮมยูไนเต็ดไปได้สองประตูต่อศูนย์นะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดของเซาแฮมป์ตันนะครับทำเงินไปสี่นัดเสียไปหนึ่งนัดนะครับจบเกมสูงไปสามจบเกมต่ำไปสองนะครับมาดูที่สถิติการลงเล่นในบ้านของเซาแฮมป์ตันกันบ้างนะครับห้านัดหลังสุดนะครับชนะไปทั้งห้านัดเลยนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านเจอกับเชฟฟิลด์เวนเดย์นะครับเอาชนะเชฟฟิลด์เวนเดย์ไปได้สี่ประตูต่อศูนย์นะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดที่ลงเล่นในบ้านของเซาแฮมป์ตันนะครับทำเงินไปสี่นัดเสียไปหนึ่งนัดนะครับจบเกมสูงไปสี่จบเกมต่ำไปหนึ่งนะครับมาดูที่ผลการแข่งขันของฝั่งทีมเยือนวัตฟอร์ดกันบ้างนะครับห้านัดหลังสุดนะครับชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับวัตฟอร์ดนะครับเปิดบ้านเจอคาร์ดิฟซิตี้นะครับแพ้กับคาร์ดิฟซิตี้ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดของวัตฟอร์ดนะครับทำเงินไปสามนัดเสียไปหนึ่งนัดเจ๊าไปหนึ่งนัดนะครับจบเกมสูงไปหนึ่งจบเกมต่ำไปสี่นะครับมาดูที่สถิติการออกไปเยือนคู่แข่งของวัตฟอร์ดกันบ้างนะครับห้านัดหลังสุดนะครับชนะสองเสมอสามนะครับโดยที่นัดล่าสุดนะครับวัตฟอร์ดนะครับออกไปเยือนเชฟฟิลด์เวนเดย์นะครับเสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับส่วนแฮนดิแคปห้านัดหลังสุดที่ออกไปเยือนคู่แข่งของวัตฟอร์ดนะครับทำเงินไปสามนัดเสียไปหนึ่งนัดเจ๊าไปหนึ่งนัดนะครับจบเกมสูงไปสามจบเกมต่ำไปสองนะครับส่วนแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังนะครับเซาแฮมป์ตันนะครับลงเล่นในบ้านด้วยเรทราคาหนึ่งลูกนะครับผ่านได้สี่ครั้งเจ๊าไปหนึ่งครั้งนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนวัตฟอร์ดนะครับออกไปเยือนด้วยเรทราคานี้นะครับผ่านได้สองครั้งเสียไปสองครั้งเจ๊าไปหนึ่งครั้งนะครับสูงต่ำกำแพงนะครับเซาแฮมป์ตันนะครับลงเล่นในบ้านด้วยเรทราคาสามลูกนะครับจบเกมสูงไปสองจบเกมต่ำไปสองจบเกมเจ๊าไปหนึ่งนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนวัตฟอร์ดนะครับออกไปเยือนด้วยเรทราคานี้นะครับจบเกมต่ำไปห้านะครับส่วนราคาแฮนดิแคปในค่ำคืนนี้ก่อนไหลราคาบนนะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านเซาแฮมป์ตันนะครับเป็นฝ่ายต่อหนึ่งลูกนะครับสูงต่ำกำแพงเปิดมาให้สามลูกนะครับส่วนราคา หนึ่ง เอ็กซ์ สอง นะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านมีโอกาสชนะจ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าสอง เท่านะครับเปิดมาให้ทีมเยือนนะครับมีโอกาสชนะจ่ายที่ สี่จุดเจ็ดหนึ่ง เท่านะครับมาฟังทัศนะของคู่นี้ก่อนนะครับเจ้าบ้านเซาแฮมป์ตันนะครับห้าเกมหลังนะฟอร์มยังโอเคอยู่นะครับชนะสี่เสมอหนึ่งนะครับอยู่ในกลุ่มผู้นำนะครับอยู่รองจ่าฝูงนะครับโดนทีมเยือนงานนี้วัตฟอร์ดนะครับห้าเกมหลังสุดนะครับดูสวนทางไปชัดเจนเลยนะครับชนะแค่หนึ่งนะครับเสมอสามแพ้หนึ่งนะครับในลีกยังลอยๆกลางตารางนะครับไปอันดับที่สิบเอ็ดนะครับ จากเลกแรกนะครับที่เจ้ากันมานะครับในนัดนี้นะครับก็จะชี้ชะตาใครผ่านเข้ารอบนะครับราคาบอลนะครับออกหนึ่งลูกทางฝั่งเจ้าบ้านนั้นต่อนะครับก็ได้เปรียบชัดทุกทางนะครับรวมถึงเกรดบอลอีกด้วยนะครับคาดว่าบทเรื่อยๆนับทับนักบุญนะครับก็จะผ่านไปได้มากกว่าแน่นอนนะครับแนะนำนะครับ ให้ต่อไปที่เจ้าบ้านนะครับไม่ชนะ สองศูนย์ ก็ชนะ สามศูนย์ นะครับแล้วก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับในการวิเคราะห์บอลวันนี้นะครับวันอังคารที่ หก กุมภาพันธ์นะครับโดยผมทีเด็ดทอมมี่นะครับวันนี้นะครับผมคัดมาให้พี่ๆสามคู่เน้นๆนะครับพี่ๆชอบคู่ไหนนะครับก็เลือกตามกันเข้ามาได้นะครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอยากมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ แอดไลน์ แอด แอล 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 เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับหรือว่าตอง L ตองเจ็ดนะครับหรือสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอนะครับหรือพี่ๆท่านใดนะครับที่แอดไม่เป็นนะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่ๆท่านใดนะครับที่ชอบให้ผมทำคลิปแบบนี้ออกมาบ่อยๆนะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับและส่วนวันนี้นะครับผมทีเด็ดทอมมี่นะครับต้องขอลาพี่ๆไปก่อนแล้วนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ